เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะ พี่ก็จะมาเปิดแพ็ค JW ให้แต้ม JW ของพี่หมดเกลี้ยงเลยแล้วกันนะครับ โอเค เปิดได้กี่แพ็คเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูแพ็ค JW ที่พี่จะเปิดกันก่อนนะครับ แพ็ค JW พี่ก็จะไปเปิดแพ็คแบบ 10,000 เนาะอันนี้แพ็คนี้นะครับ โอเค มีตัวอะไรบ้าง ก็มี 3 ตัวแรกนะที่พี่ยังไม่มีนะครับ ส่วนตัวอื่นพี่ก็มีแล้วอย่างละตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็ว่ากันไป พี่ก็น่าจะเปิดได้ 12 แพ็คเนาะ ก็อยากจะได้พวกจูราสสิกอะนะครับ สัตว์โลกล้านปีหรือตัวใต้น้ำก็ได้นะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไปดูตัวที่พี่มีกันดีกว่านะครับตัวแรกเลยที่พี่มีเยอะๆนะก็ตัวเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า Giant Octocone นะ เป็นตัวใต้น้ำมี 6 ตัว ตัวต่อไปก็เจ้าเต่านะครับ อีโนดัสนะครับ พี่ก็มี 6 ตัวเหมือนกันนะ อีก 2 ตัวก็จะสามารถทำร่างแม็กเขาได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้พี่ก็มีแค่ 2 ตัว โอเคไปดูสัตว์โลกล้านปีกันดีกว่านะครับสัตว์โลกล้านปี เจ้าแรดพี่ก็มี 3 ตัวเดิมนะ แล้วก็เจ้าหมาป่ามี 2 ตัว ตัวที่เยอะๆเจ้าตัวนิ่มนี้นะครับ ก็มี 3 ตัว เยอะๆก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เจ้าเสือเขี้ยวดาบพี่มีก็ 4 ตัวนะ ได้มาอีกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ถือว่าก็ค่อนข้างจะได้บ่อยเหมือนกันนะครับ โอเค มาดูตัวที่พี่มีแล้ว ต่อไปก็ไปเรียกเร่งนี้ก่อน โอเค เจ้าแกลิมิมัสนะครับ พี่ก็ทำร่างแม็กของเขาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ สะสมให้ตัวในสวน มีครบร่างแม็กกันเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไป น่าจะพร้อมแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดกันเลยดีกว่า ช่วงเวลาระทึก จะได้ตัวอะไรมั่งนะแพ็คเปิด12แพ็คนี้ ก็อยากจะได้ตัว เนี่ยแถวเนี้ยนี่เลย3ตัวนี้เลย จะได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป ยังไม่เห็นนะเป็นตัวอะไรแต่ได้เงินเขียว โอเค ได้ไทโลซอรัสนะครับเป็นตัวใต้น้ำ น้ำตื้นนะโอเคตัวแรกก็ตัวใต้น้ำเลย จะเกลือไหมเนี่ย ได้แต้ม JW กลับคืนมา650นะครับ โอเค ไปรอบ2เปิดหัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆนี่ไงเอาตัวแถวนี้ นี่แถวนี้3ตัวนี้เลย เอาแถวนี้ได้ไหมอ่ะ ว่าแล้วก็ไป จะได้ เห็นแวบๆไกลๆแต่ได้เงินเขียวอีก โอเค ได้เจ้าวูโลซอรัสนะครับตัวนี้พี่มีแล้วนะ1ตัวแต่ได้มาอีกก็ดีนะครับเป็นตัวกินพืชเนาะ โอเคเลยอ่ะตัวนี้ ได้กินพืชมาเพิ่มอีกก็ดีนะครับเดี๋ยวมันจะมีหลีกบังคับใช้ตัวกินพืชลงมาเนาะ โอเคได้แต้ม JW อีก650กลับคืนมา2รอบแล้วนะ ต่อไปรอบที่3รอบที่3ตั้งแถวไหนตั้งหน้าแถวไหนดี แถว อันนี้แหละ ตั้งหน้าเสือนี่แหละ ดูซิว่าเสือจะมาไหม ไป ยังไม่เห็นนะโอ้โหไม่ได้เงินเขียวเลย โอเคได้เจ้าเพชรโตชูคัตนะครับถือว่าดีเลยตัวนี้พี่มีอยู่แล้ว1ตัวได้มาอีกก็เยี่ยมนะครับ โอเค ได้แต้ม JW คืนมาอีก650ไปรอบที่4กันดีกว่า รอบ4ตั้งหน้าก่อนเปิดแถวไหนดี นี่3ตัวนี้ตัวไหนก็ได้ มา เปิบเปิบเปิบ ไป เห็นไกลๆ โอ้เจ้าคอยาวโอเค เจ้าอาพโตซอรัสนะครับเยี่ยมเยี่ยมตัวนี้พี่ก็มีอยู่แล้ว1ตัวนะได้มาเพิ่มอีกตัวก็เยี่ยม โอเค ตาม JW 650โอเคอะ รอบที่5นี่เอาแถวนี้เลยนะ เอาตัวแถวนี้เลย แล้วตัวไหนก็ดี มารอบ5ว่าแล้วก็ไป เปิบเปิบ เปิบ ไปเลย โอ้โหไอ้หอย เจ้าใจแอนออโตโคนนะครับเห็นมาแต่ไกลเลยเจ้าตัวนี้ได้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่7แล้วนะ โอเคได้แต้ม JW อีก650นะครับ แม่ได้มาซ้ำจนได้นะเจ้าใจแอนออโตโคน รอบที่6รอบที่6ตั้งหน้าเมื่อกี้ไม่ค่อยดีนี่แหละมาตั้งแถวนี้แหละ ได้แถวนี้ซ้ำๆหน่อยก็ดีนะว่าแล้วก็ไป ได้เจ้าคอยาวอีกแล้วโอเคเยี่ยม เจ้าอพาโตซอรัสนะครับนะ เฮ้ยถือว่าดีนะเนี่ย โอเคแต้ม JW อีก650ได้ตัวกินพืชมาพร้อมที่จะลงลีกเลยนะ ต่อไปก็รอบที่7แล้วเนาะ โอเค รอบนี้เป็นรอบที่7นะครับ ตั้งหน้า เดี๋ยวไปตั้งหน้าพี่เสือดีกว่า ยังไม่เจอพี่เสือเลยโชคดียังไม่มานะ พี่เสืออย่ามานะตั้งหน้าแต่อย่ามานะ โอเคไป ได้เงินเขียวนะยังไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไร เอ้าตัวนี้พี่ยังไม่มีเลยนะเจ้านกเทอโรแดกไทรัสนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยโอ้โหเยี่ยมได้เปิดตัวใหม่เลยยังไม่เคยมีเลย ได้แต้ม JW 650มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ต่อไปรอบที่8ผ่านมาเกินครึ่งทางนะรอบที่8แล้ว รอบที่8เอาหน้าตั้งหน้าเสือนี่แหละได้ของดี ว่าแล้วก็ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไป ยังไม่เห็นนะเป็นตัวอะไร เอ้าเจ้าตัวนี้ก็ยังไม่มีนะเนี่ยเจ้า โลมาริโอซอรัสนะโอ้โหเจ้าโลมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหได้ตัวใหม่อีกแล้วโอเคแต่เป็นตัวใต้น้ำนะแนวปะการังนะครับ รอบที่8แล้ว เยี่ยมได้ตัวใหม่ ได้แต้ม JW 650กลับคืนมา รอบ8แล้วต่อไปก็รอบ9เหลือ4รอบนะครับ รอบ9ตั้งหน้านี้เลยไหม เปลี่ยนเอาหน้าเสือเนี่ยแหละ ได้แต่ตัวดีเนาะ ว่าแล้วก็ ไป ได้เงินเขียวโอเค ยังไม่เห็นเป็นตัวอะไรนะ โอ้โหได้เจ้าไทโลซอรัสมาอีกแล้วเป็นตัวที่2ของคลิปนี้เลย นะครับ ก็โอเค แต่จริงๆก็ไม่อยากได้นะ650คืนมา ได้เป็นไรได้มา2ตัว มาต่อไปรอบที่10รอบที่10ตั้งหน้าเสือถ้าจะไม่ดีละมาตั้งหน้านี้เลยดีกว่า แถวนี้มามั่งดิ ไป ปั๊บ ได้เงินเขียวโอเค ปึ๊บ โอ้โหได้เจ้าแรดนะครับเจ้าแรดมาแล้ว โอเค โอเคได้ก็ยังดี ได้แต้ม JW 650นะครับ ต่อไปก็รอบที่11นะ เหลืออีก2รอบ อีก2รอบเอาหน้านี้เลยไหม หรือว่าจะไปเปลี่ยนตั้งหน้า เนี่ยพี่อยากได้3ตัวนี้เลยนะ ตัวไหนก็ได้ ไปตั้งหน้าเสือดีกว่า ไป ปึ๊บ ไป ได้เงินเขียวนะ โอ้โหมาแล้วแต่ไกลเจ้าเสือน้องรักของพี่มาแล้วโอ้โหห่างหายไปนานในที่สุดมันก็มา ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้เสียงสูงเลยนะ โอเค มากลายเป็นตัวที่5แล้วนะตัวนี้ ได้แต้ม JW 650กลับคืนมานะครับ ต่อไปรอบสุดท้ายรอบที่12เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว ขอแจ่มๆหน่อยได้ไหมรอบสุดท้ายแล้ว ขอแจ่มๆหน่อย ฮะ ตั้งหน้านี้แหละ ว่าแล้วก็ไป จะได้ตัวดีไหมเนี่ย ฮึบ ได้เงินเขียวอะแน่ๆของดี เห็นแวบๆโอ้โหเจ้าไทโลมาอีกแล้ว มาเป็นตัวที่3ของคลิปนี้เลย มากันแบบรัวๆ ปิดท้ายไม่สวยเท่าไหร่นะครับได้แต้ม JW คืนมา โอเค ก็จบไปนะครับเปิดแพ็ค JW รวด12แพ็คเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราเปิดได้ ตัวอะไรกันบ้าง บทสรุปเป็นยังไงเกลือไหมเดี๋ยวไปดูกัน นี่ ตัวแรกเลยแล้วก็คือเจ้าวูโลซอรัสนะครับเจ้าตัวกินพืชเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะตัวเนี้ย ตัวที่2นะครับเจ้าไจแอนท์ออโตโคนเนาะ ตัวนี้กลายเป็นตัวที่7ในสวนของพี่แล้วนะ ตัวที่3เจ้าอาพาโตซอรัสนะครับ3และ4เปิดได้2ตัวนะครับตัวนี้ก็สายแท้งเลย ตัวที่5เจ้าเสือเขี้ยวดาบนะครับ ตัวที่6เจ้าโลมาริโอซอรัสนะครับตัวที่6โอเคอ่ะ สายก็ใช้ได้อยู่นะ ตัวที่7เจ้าเพรสโตชูคัตนะ ตัวนี้มีอยู่แล้ว1ตัวนะได้มาแต่อีกตัวหนึ่งก็ดีจะได้ทำเป็นเลเวล20เนาะ ตัวที่8เจ้า เทโรแดกไทลัสนะครับเจ้านกตัวนี้ตัวใหม่เลยโอเคได้มาแบบสดๆเลย โอเค ค่า status มันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ตัวที่9 10 11นะครับเจ้าไทโลซอรัสนะครับได้มา3ตัวเลย เจ้าตัวน้ำตื้นนะ พลังโจมตีมันก็ค่อนข้างสูงนะครับเจ้าตัวนี้ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าแรดของพี่เนาะ โอเค ก็ครบไปนะครับ12ตัว โอเคไหมสำหรับพี่นะครับก็ ยังไม่ได้ตัวที่หวังเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรได้ตัวกินพืชมาต้อง3ตัวเนี่ย โอเคก็ต้อนรับกับลีกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปฟักเรื่อยๆเลย โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการเปิดแพ็ค JW 12 แพ็ครวดนะแต้ม JW พี่ก็หมดเลยไม่สามารถเปิดได้อีกแล้วนะครับ โอเค เจ้าวูโลซอรัสนี่ ที่พี่มีอยู่ในสวนนะ แล้วก็เจ้าอาพาโตซอรัส นะครับ โอเคก็พร้อม เดี๋ยวก็ไปฟักให้มันพร้อมลงลีก แล้วก็เจ้าอีโอลัมเบียตัวนี้นะครับ เพราะลีกสัปดาห์นี้บังคับใช้ตัวกินพืชลงสนามเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการเปิดแพ็ค JW รวด 12 แพ็คนะครับ เป็นยังไงบ้างน้องๆ ว่าพี่ได้เกลือไหมก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ